สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบห้านะครับเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมคลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับมัดรวมสี่นอยนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ผมให้เด่นเด่นหกเด่นห้าไปนะครับก็ มาตัวเด่นมานะครับแต่ว่ามาในนอยเฉพาะกิจนะครับเนาะส่วน ในนอยปกติก็มาในหกสี่สี่หกนะครับก็ผมไม่ได้เน้นให้เนาะนะครับเน้นไปในนอยพิเศษนี้หลุดนะครับผมเนาะต้องขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับผม สำหรับนะครับนอยเฉพาะกิจนะครับเมื่อวานนี้ออกนะครับ แปดหกห้าเนาะกับสองแปดนะครับผมสองแปดนี้หลุดไปนะครับ หกห้าก็มาเข้าแค่พี่ๆสายวิ่งสายลูดเนาะนะครับ นะครับ ก็ผมไม่ได้เจาะให้เนาะผมเจาะให้หกสอง หกสาม หกหก หกเก้านะครับเนาะก็ถ้าใครวิ่งรูดนี้ก็มานะครับในหกห้าตรงๆเลยนะครับ ส่วนพิเศษนะครับพิเศษนี้หลุดนะครับ พิเศษนี้หนึ่งไหลบนล่างเลยนะครับส่วนน้อยปกตินะครับหนึ่งสามสองนะครับกับสี่หกนะครับผมสี่หกก็ถ้าใครวิ่งรูดก็มานะครับผมนะครับ มาในหกสี่สี่หกตัวกลับนะครับผม เนาะ ส่วนส่วนที่เน้นให้น้อยพิเศษนี้หลุดนะครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ผมเน้นให้เมื่อวานนี้นะครับ สำหรับ นอย วี ไอ พี นะครับสี่หนึ่งศูนย์กับแปดศูนย์อันนี้ก็หลุดนะครับผมอันนี้ก็หลุดเนาะอันนี้มาอันนี้หลุดนะครับก็สรุปแล้วเมื่อวานนี้ สลับจับคู่นะครับสลับสายวิ่งสายลูดนะครับก็มาในหกสี่สี่หกแล้วก็หกห้าในนอยเฉพาะกิจตรงๆนะครับส่วนที่เน้นให้ไม่มานะครับเมื่อวานนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับผม สำหรับแนวทางสูตรเม็ดเดียววันนี้ ตัวเด่นนะครับ เด่นวันนี้ผมให้ไปที่นะครับ เด่นสี่นะครับแล้วก็หนึ่ง สายวิ่งสายลูดนะครับผมให้ไปที่หนึ่งนะครับผม นะครับสายวิ่งสายลูดให้ไปที่หนึ่ง ส่วน จับคู่นะครับก็จะมีในหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่ง ห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะครับผมส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่ สองนะครับหลักร้อยให้ไปที่สองนะครับก็จะเป็น ก็จะเป็นสองหนึ่งหก นะครับ แล้วก็สองหนึ่ง สี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับที่จะเน้นให้วันนี้นะครับก็จะเป็นนอยพิเศษ นอยพิเศษแล้วก็นอย วี ไอ พี นะครับ ถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับหรือว่าใครไม่ชอบก็เริ่มตั้งแต่นอยเฉพาะกิจเนาะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ สำหรับที่จะเน้นให้นะครับก็จะมีสี่คู่เช่นเคยนะครับ สี่คู่นะครับ ก็จะมีใน หนึ่งสี่เนาะ แล้วก็ หนึ่งหก หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็หนึ่งแปดนะครับผมส่วน สามตัวที่ผมชอบนะครับก็จะเป็น สองหนึ่งหกนะครับที่ชอบนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับรับชมแล้วชื่นชอบค่อยตามนะครับพี่ๆไม่ชอบไม่ต้องตามนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับก่อนออกไปนะครับผมก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางคลิปนะครับผมวันนี้ก็ขอให้ปังๆเนาะแตกสามตัวนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับกราบสวัสดีครับ